สวัสดีครับพีเพนะครับพีเพจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว HONOR 400 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก HONOR ในปี 2025 ตัวนี้ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไร ในการออกแบบกับมือถือที่ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบที่ลงตัวจริงครับ นี่ด้านหลังของตัวโมเดลกล้อง พี่รู้สึกว่าทำการดีไซน์ตัวนี้ออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ พร้อมด้วยกล้องหลังเป็นตัว AI Camera แบบตัว Advanced ให้เรามาถึงความคมชัดถึง 200นะผมล้านพิกเซล ถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอจริงกับตัวกล้องที่ให้มาถึงเยอะขนาดนี้ แล้วก็มีตัว AI ให้เรามาเยอะ พร้อมด้วยแบตให้มา 6,000 มิลลิแอมป์กับตัว body ในการจับในการพกพาถือว่าง่ายจริงครับ แล้วก็ตัว body สามารถรองรับในการป้องกันในการตกกระแทกผ่านการรับจากตัว SGS 5 ดาวเลย ถือว่าตัว body แข็งแรงจริงครับนี่ ดีไซน์สวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมตัวดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้มาพร้อมกับตัวน้ำหนักให้มาเพียง 183 กรัม ในการพกพาในการจับพีใช้งานมาถือว่าจับง่ายจริงครับ ตัวนี้พร้อมด้วยความบางของตัวเครื่องให้มากับความบางที่ลงตัวจริงครับ ให้มาเพียง 7.3 มิลลิเมตรพร้อมด้วยหน้าจอให้มา 6.5 นิ้วผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ AMOLED ครับผม สีสันสู้แสงถือว่าดีมาก สู้แสงได้ถึง 5,000 นินครับ ถือว่าออกที่กลางแจ้งตัวนี้เพียงพอ พร้อมกับขอบจอที่มีความบางจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวขอบจอที่มีความบางมากครับโหโคตรบางอ่ะ ขอบจอทำออกมาได้ดูดีจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัวขอบจอเลยที่มีสีสันแล้วก็ความบางออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่อันนี้คือ body ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของตัว body จริงครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมด้วยกล้องหน้าให้มา 50 ล้านกับความคมชัด ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงแล้วก็มีการปลดล็อกในการใช้งานแบบ 2D ในการปลดล็อกได้ ถือว่ากล้องหน้าทำออกมาได้ลงตัวมากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวกล้องหลัง 200 พิกเซล แล้วก็กล้องหน้า 50 พิกเซล ถือว่าดูดีพอสมควรผมกับตัวนี้นะครับนี่ มีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ เพราะตัวนี้ให้มากับ refresh บอกเลยว่าสูงจริงครับ 120 เฮิรตซ์ซึ่งตัวนี้สามารถทำการปรับการตั้งค่าตัว refresh ของหน้าจอได้ ซึ่งพีทำการตั้งค่ามาตัวนี้ถือว่าตั้งค่าได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับ นี่ ขึ้นชื่อว่า ROM ของ Honor เป็น ROM ที่บอกเลยว่า touch กดมีความ smooth จริงครับ นี่ปรับเป็น 120 เฮิรตซ์ปรับเป็น 60 หรือว่าปรับเป็น auto ได้ตัวนี้ให้มาในการปรับก็ถือว่าง่ายพอสมควรเลยนะครับโหหน้าจอถือว่า touch ดีมากนี้ขอชื่นชมกับตัวหน้าจอในการกดครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่า touch กดง่ายจริงครับตัวนี้พร้อมด้วยผม Android 15 กับตัวที่ให้มาเป็นตัว Magic OS นะครับผมเวอร์ชัน9.0 นะครับนี่ครับพี่ผมใช้งานมาคือรุ่น base model ผมกับแรม 12 กิกบวกเพิ่มอีก2กิกเพราะว่าเป็นตัว Honor RAM Turbo ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ กับความจุให้มา 256 กิกกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 ให้เรามานะครับ นี่ Android 15 ซึ่ง ROM ของตัว Honor นี่อัปเดตง่าย แล้วก็มีความปลอดภัยจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมกับ ROM ของตัว Honor แล้วก็สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนมือบริเวณด้านหน้าจอของตัวเครื่อง แล้วก็การจดจำใบหน้าในการปลดล็อกก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ ตัวนี้สามารถทำการค้นแอปก็สามารถทำการใช้งานได้เช่นกัน ถือว่าครบจบจริงกับฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็มีตัว Honor AI ให้เราครบ มีการใช้ข้อความแบบตัว Magic แล้วก็ Magic Portal คำบรรยายด้วย AI ไปด้วย AI หรือว่าการเขียน AI หรือว่าการตรวจพบด้วย Defense ด้วย AI ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ หน้าจออย่างสวย ซึ่งพีชอบหน้าจอของตัวนี้มากครับ ที่สู้แสงได้อย่างเยอะจริงครับนี่ สวยงามมากผมตัวนี้ แล้วก็ฟีเจอร์การถึงการใช้งานมือเดียว การใช้งานในการบันทึกหน้าจอก็มีให้เราในการบันทึกนี่ผมสูงถึง 1080นะผม 1080p นะผมให้เรามานะครับ แล้วก็มีพื้นที่รายการโปรดถือว่าให้มาโอเคมากแล้วก็มีการควบคุมทิศทาง สามารถตั้งค่าแบบตัวท่าทางแบบนี้หรือว่าแบบ 3 ปุ่มตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่อันนี้คือหน้าจอ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้ support เป็น L1 นะครับ ซึ่งถือว่าดูหนังฟังเพลงมีความคมชัดจริงครับ ตัวนี้ให้เรามาแล้วก็สามารถ support แอปพลิเคชันศูนย์ไทยทุกแอปได้อย่างเพียงพอ แล้วก็ support ได้อย่างง่ายจริงผมหลังจากที่พี่สัมผัสตัวนี้มาสำหรับการเล่นเกมเนาะ ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้เกม Free Fire พีปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วง PUBG ปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมเกม Genshin Impact พีปรับเป็นกลางๆ ไปหาต่ำก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับตัวนี้ ซึ่งใช้งานมาบอกเลยว่าเล่นเกมถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ตัวนี้นะผมมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไร กับจุดสำคัญเลยว่ากล้องหลังให้มาเป็นกล้องหลัง200พิกเซลถือว่ากล้องหลังให้มาจัดเต็มมากผมตัวนี้ ซึ่งพีทำการสัมผัสกับตัวกล้องมา ถือว่ามีความคมชัดในการถ่ายรูปจริงครับ หมวดต่างๆก็มีให้เราเยอะจริง มีโหมดกลางคืนผมให้เรามาภาพบุคคลนะผมตัวนี้รูปถ่ายนี่ครับรูปภาพ แล้วก็วิดีโอวิดีโอก็คือถ่ายได้ 4K 30 เฟรม ปรับตัวเลยผมให้ได้ แล้วก็ปรับเป็น 1080p แล้วเปิด 60 เฟรมก็ได้ ซึ่งถ่าย 40ผมถ่าย 4K ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ นี่พี่ก็ใช้งานมา และพี่ชอบมา คือมันสามารถทำการปรับตัวไฟล์ ROM แล้วก็ไฟล์ตัว JPEG ให้เรามาในการปรับ ถือว่าทำมาดีนะกับตัว Honor ที่เน้นในการใช้ซอฟต์แวร์ที่ง่ายจริงครับ นี่แล้วก็เพิ่มเติมมีการปรับค่าเรือบแสง ลายวิดีโอ slow motion พาโนรามาหน่วงเวลาสติกเกอร์ super macro ความละเอียดสูง ซึ่งให้มาคือเยอะจริงครับ นี่ พี่ชอบมากอะกับความคมชัดนะครับที่ให้เรามาคือเยอะจริงครับ และถ่ายความคมชัดนี่ภาพมันมีความคมชัดจริง เพราะว่าเราถ่ายที่ความคมชัด 200 พิกเซลผมตัวนี้ให้เรามาดู ถือว่าภาพความคมชัดแล้วก็ดีกรีตัวนี้บอกเลยว่าภาพชัดมากครับผม 200 พิกเซลอะคิดดูว่าชัดขนาดไหนผมตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาจัดเต็มแถมมีตัวนี้ใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่มีการใช้ตัวกันสั่นแบบคู่ คือตัว OIS นะผมการใช้ฮาร์ดแวร์หรือว่า ES หรือว่าการใช้ซอฟต์แวร์ผสมผสานในการป้องกันในการถ่ายวิดีโอทำให้ตัวนี้บริเวณเลนส์มีการป้องกันในการสั่นที่ลงตัวจริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาก็ถือว่าสุดยอดกับมือถือตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ หลังจากพีทำการใช้งานมาแล้วก็ตัวนี้สามารถทำการถ่ายที่เลนส์ตัว Ultra Wide ที่ความคมชัด 12 ล้านตัวนี้ก็มีให้เรามา ถือว่าตัว Honor นะครับผม 400 ถือว่าครบจบจริงครับนี่ คือฟังก์ชันต่างๆ ถือว่ากดแล้วก็ทัชง่ายจริงครับ ตัวนี้หลังจากพี่ทำการสัมผัสมา แล้วก็ UI ในการใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เราครบนะครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา แล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่าสีสันของตัวกล้องใช้งานได้ง่ายผมแล้วก็ UI บอกเลยว่าใช้งานออกมาได้ลงตัว skin tone คือดีมากครับ ซึ่งพี่ก็ใช้งานตัวนี้มาเกือบ 1 เดือนครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายและกล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าสีสันดีพอสมควรนะผมนี่พี่ happy มาก แล้วก็มีการถ่าย super macro ที่มีความคมชัด ถือว่าเรื่องกล้องออกมาได้อย่างจริง แล้วก็ตัวนี้มี AI ในการปรับสีผิวของวัตถุ แล้วก็การลบวัตถุตัวนี้ก็มีให้เรามาเยอะแยะมากมาย ถือว่า Honor ตอบโจทย์มากครับ ซึ่งพี่ก็ใช้มาถือว่าตัวนี้ให้มาดีพอสมควร ขอชื่นชมตัว Honor 400 ตัวนี้ผมสัพพีนะใช้งานมาถือว่าสุดยอดจริงครับ เรื่องเสียงผมตัวนี้ให้มากับลำโพงในการเปิดก็คือ 2 ตัว ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางขึ้นชื่อว่าแบรนด์ Honor ครับลำโพงเสียงมีคุณภาพจริง แล้วก็ สามารถทำการปั้มเดี๋ยวผมตั้งค่าโดยคุณภาพของตัว FF เสียงให้เรามา ซึ่งถือว่าให้มาดีพอสมควรในการตั้งค่าตัวเสียงนะครับผมตัวนี้มาดูว่าลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ